สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะไปดูวิธีการสร้างรูปเอ็นเหลี่ยมด้านเท่าโดยใช้โปรแกรม GSP นะครับ ซึ่งครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 3 รูปนะครับคือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าและรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านะครับ จะสร้างให้ดูเป็นแนวทาง 2 แบบนะครับแบบแรกคือเป็นการสร้างคร่าวๆโดยที่ไม่ได้ระบุความยาวด้านนะครับแล้วก็แบบที่ 2 คือ เป็นการสร้างโดยระบุความยาวด้านลงไปด้วยนะครับ ไปดูรูปแรกนะครับคือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ถ้าสร้างคร่าวๆนะครับเราก็สามารถสร้างโดยการเอาวงกลมมาช่วยนะครับเราสร้างวงกลมก่อน1วงอย่างนี้นะครับ เราซ่อนจุดนี้ลงไปก่อนนะครับจุดบนเส้นรอบวงนะครับ หลักการก็คือเราจะเอาจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมาอยู่บนเส้นรอบวงนะครับก็เริ่มที่จุดแรกก่อนปักลงไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ เราจะหมุนจุดนี้นะครับหมุนไปทีละ120 องศานะครับ120นี่มาจากไหนครับ120ก็มาจากว่ามุมบนวงกลมเนี่ยมุม1รอบเนี่ยมันคือ360องศาใช่ไหมครับ เราหาร3นะครับ หาร3ก็จะได้120อารมณ์ประมาณว่าเหมือนแบ่งเค้กเป็น3ชิ้นนะครับ120นะครับฉะนั้น เราจะหมุนนะครับเวลาหมุนก็เริ่มต้นในการกำหนดจุดหมุนก่อนนะครับดับเบิลคลิกที่จุดตรงกลางนะครับเหมือนกับเราปักวงเวียนลงไปนะครับ แล้วก็คลิกจุดนี้ ไปที่เมนูการแปลงนะครับคลิกหมุน มุมตรงนี้นะครับต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ต้องเป็น120องศานะครับปุ๊บ คลิกหมุนปุ๊บก็จะได้จุดแรกเห็นไหมครับ ทีนี้พอได้จุดแรกปุ๊บคลิกการแปลงต่อเลย หมุนอีกครั้งหนึ่งมุมมันจะจำค่าเดิมคือ120ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกหมุนปุ๊บ ก็ได้จุดอีก1จุดนะครับฉะนั้นตอนนี้เราได้จุดยอด3จุดแล้วนะครับครบแล้วนะ เราซ่อนจุดศูนย์กลางลงไปปุ๊บนะครับแล้วก็ จะสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด3จุดนี้นะครับเราอาจจะใช้วิธี จิ้มจุดแล้วก็ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับเมนูส่วนตรงก็ได้นะครับหรือ จะใช้ ตรงนี้ก็ได้ครับตรงรูปหลายเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้าอยากใส่สีก็ใส่ตรงรูปที่2นะครับมีด้านด้วย ถ้าอยากใส่สีไม่มีด้านก็ใส่อันแรกนะครับถ้าอยากสร้างแค่ด้านเฉยก็ใส่อันที่3นะครับเดี๋ยวครูจะอ่านลองเอาอันที่3นะครับปุ๊บ ก็เริ่มต้นในการจิ้มอันแรก นะครับปุ๊บ ไปอันที่2นะครับไปอันที่3แล้วก็เริ่มจุดไหนจบจุดนั้นนะครับ เห็นไหมครับจบแล้วก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ต้องการนะครับ รูปนี้ก็สามารถ ปรับขนาดได้นะครับแล้วก็สามารถหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการได้เช่นคุณลองปรับให้มัน ให้มันขนานกับพื้นนะครับ ฐานมันปุ๊บเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค สมมุติว่าเราต้องการรูปแค่นี้นะครับ แล้วก็จะทำการ ซ่อนจุดอื่นลงไปนะครับ ก็คลิกเส้นรอบวง คลิก จุดยอด 3 จุด แล้วก็กด Ctrl S นะครับ Hidden ลงไปนะครับปุ๊บมันก็จะหายก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าตามที่ต้องการนะครับ อันนี้คือสร้างโดยไม่ระบุความยาวด้านนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการสร้างโดยการ fix ลงไป เช่นต้องการให้มันยาวด้านละ5เนี่ย เราก็จะมีการสร้างที่ขั้นตอนที่ละเอียดมากขึ้นนิดนึงนะครับโดยเราจะเริ่มจากเราก็กำหนดจุด 1 จุดนะครับ ตั้งไว้ปุ๊บนะครับ คือเราต้อง สร้างเส้นที่มันยาว 5 เซนก่อน เพราะว่าเราต้องการให้มันยาว 5 ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจะใช้การแปลงนะครับ แปลงแล้วก็ใช้การเลื่อนนะครับ เราจะเลื่อนจุดนี้ไปทางด้านขวานะครับ ทีนี้ไอ้5นี่ก็ใส่ลงไป 5 เซนถูกไหมครับ ทีนี้มุมตรงนี้มันคือมุมมันสามารถปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เช่นตอนนี้มันเป็น0มันก็จะไปทางขวา เพราะว่า เวลานับมุมคือเรานับด้านขวานะครับ สมมุติว่าลองเป็น90เนี่ย มันก็จะเป็นการขึ้นข้างบนถูกไหมครับ หรือถ้าเปลี่ยนเป็น 180 มันก็จะมาด้านซ้ายนะครับ ฉะนั้นเพื่อความสะดวกเราเอามุมศูนย์นั่นแหละนะครับ ง่ายดีปุ๊บ แล้วก็เลื่อน โอเคไหมครับ เราจะได้จุด 2 จุดที่มันห่างกัน 5 เซนแล้วนะครับ เราก็ ทำการยังไงครับ ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมนะครับปุ๊บ โอเคนี่ฉะนั้นได้ด้านแรกแล้วนะครับ พอได้ด้านแรกปุ๊บ เราจะหาด้านที่2เลยการใช้การหมุนนะครับ หมุนคือหมุนด้านนี้กับจุดนี้ไปนะครับ โดยขนาดของมุมที่หมุนก็คือเป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ คำนวณจากอะไรครับ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมุมภายในคือ180 ใช่ไหมครับ หาร 3 เพราะว่ามันมี 3 มุมใช่ไหมครับ มันก็จะได้ค่าคือ 60 องศานะครับ คนละอย่างจากฝั่งซ้ายนะครับฉะนั้นเราจะหมุนด้วยมุมขนาด 60 องศานะครับ เวลาหมุนก็เริ่มต้นที่ ดับเบิลคลิกที่จุดแรกนะครับ เพื่อเป็นจุดหมุนนะครับ จากนั้นก็คลิกเส้น คลิกจุด แล้วก็ไปที่เมนูการแปลง แล้วก็เลือกหมุน นะครับ อันนี้มันจะจำค่าจากไอ้รูปแรกอยู่ ให้เราเปลี่ยนเป็น 60 เห็นไหมครับ ปุ๊บ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือทำไงครับ ก็ลากเส้นเชื่อม ด้านที่3 เห็นไหมครับ ก็จะได้ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ยาวด้านละ 5 เซนนะครับ เดี๋ยวเช็คดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการวัดความยาวด้านแล้วก็ จิ้มที่ด้านนะครับ แล้วก็ไปที่การวัด แล้วก็ความยาวเห็นไหมครับ มันก็จะยาว 5 เซน ตรงนี้ถูกไหมครับ อีกด้านสิปึ๊บ ปึ๊บ ก็ 5 เซนเหมือนกัน ไหมครับ แล้วก็ด้านที่3สินะครับ ก็ 5 เซนสรุปก็คือตอนนี้เราก็ได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ยาว ด้านละ 5 เซนเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าต้องการซ่อนพวกข้อมูลต่างๆ แล้วก็เหมือนคล้ายๆเดิมนะครับ คือจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็กด Ctrl S ลงไป นะครับ จุดยอดก็ จิ้มได้เหมือนกันจิ้มจิ้มจิ้มแล้วครับแล้วก็ Ctrl S ลงไปนะครับมันจะเหลือตัว K 2 ตัวใช่ไหม เอ๊ะมันน่าจะเป็นชื่อของเส้นนะครับเอาลองจิ้มเส้นนะครับแล้วก็คลิกขวา ลองดู ซ่อนป้าย โอเคมันเป็นชื่อเส้นนะครับ ปึ๊บ คลิกขวาแล้วก็ซ่อนป้ายนะครับโอเคเราก็ได้รูปสามเหลี่ยมนั้นเท่าที่ยาวด้านละ5เซนตามที่ต้องการแล้วนะครับโอเคนะอันนี้คือเปรียบเทียบระหว่าง สร้างโดยที่ไม่ระบุความยาวด้านกับสร้างโดย fix ความยาวด้านลงไปนะครับอันนี้คือไอเดียของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับต่อไปเราจะมาลองดูรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะครับเหมือนเดิมนะ ถ้าสร้างคร่าวๆก็ใช้วงกลมมาช่วยนะครับ ก็สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงก่อน ปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ซ่อนจุดนี้ลงไปนะครับหลักการคล้ายๆเดิมคือเราจะเอาจุดยอดของรูปห้าเหลี่ยม ไปอยู่บนเส้นรอบวงนะครับฉะนั้นก็เริ่มต้นในการ ปักจุดแรกลงไปก่อนอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะหมุนจุดเนี้ยไปอีก4ครั้งเพื่อให้มันครบ5จุดใช่ไหมครับทีนี้ขนาดของมุมที่หมุนก็คำนวณจากอะไรครับคำนวณจาก360องศาหารด้วย5นะครับอารมณ์ประมาณว่าเราแบ่งเค้กเป็น5ชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือขนาดของมุมที่จะหมุนนะครับฉะนั้นเริ่มต้นหมุนนะครับก็ ดับเบิลคลิกที่จุดศูนย์กลางก่อนนะครับเพื่อกำหนดจุดหมุนนะครับเหมือนเราปักวงเวียนลงไปนะครับแล้วก็ จิ้มที่จุดบนเส้นรอบวง ไปที่เมนูการแปลงนะครับแล้วก็เลือกหมุน ขนาดของมุมนะครับมันจะจำค่าจาก อันนี้มันตั้งมันแรนดอมเป็น90ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็น72นะครับตามที่ต้องการเห็นไหมครับคลิกที่หมุนได้1รูปแล้ว ต่อไป การแปลง หมุนอีก1ครั้ง เห็นไหมครับมุมเท่าเดิมมันจะจำค่าที่เราคีย์ลงไปแล้วนะครับก็คลิกหมุนอีก1รอบ ไปที่การแปลง หมุนแล้วก็คลิกหมุนอีก1รอบแล้วก็ไปที่การแปลง หมุนแล้วก็หมุน1รอบนะครับโอเคไหมครับเราจะหมุนอยู่4ครั้งนะครับเพื่อให้มันครบ5จุดนะครับ พอได้จุดแล้วปุ๊บเหมือนเดิมนะครับ เราซ่อนจุดศูนย์กลางลงไปก่อน เราก็จะลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดเหล่านี้นะครับเพื่อความสะดวกก็ใช้ตรงนี้เลยเมนูตรง เครื่องมือตรงนี้นะครับตรงรูปหลายเหลี่ยมนะครับปุ๊บ ก็จิ้มจุดแรกนะครับไปจุดที่2ไปจุดที่3ไปจุดที่4ไปจุดที่5แล้วก็ไปจบที่จุดเริ่มต้นนะครับปุ๊บเห็นไหมครับเราก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าตามต้องการนะครับแล้วก็สามารถหมุน ได้ตามที่ต้องการนะครับว่าต้องการทิศทางแบบไหนนะครับเห็นไหมครับสะดวก สวยงามนะครับเซฟไปใช้งานได้นะครับก็ ซ่อนลงไปนะครับ ซ่อนวงกลมลงไปนะครับเพราะนี้เป็นเบื้องหลังของรูปที่เราได้นะครับ ซ่อนลงไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการห้าเหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็ระบุลงไปเลยว่าให้มันจะด้านละ5เซนนะครับทำยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้คือข้อสามเหลี่ยม คือเราต้องสร้างเส้นที่มันยาว5เซนก่อนนะครับ ก็ กำหนดจุด 1 จุดปักลงไปนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงไหนครับ ไปที่การแปลง แล้วก็เลื่อนขนาน เลื่อนไปทาง เราต้องกำหนดก่อน5เซนนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปทางขวานะครับ ก็คือมุม0องศา โอเคไหมครับ อันนี้ได้แล้วรูปแรก จุดแรกนะครับ ปุ๊บ ฉะนั้น เราก็จะได้จุดตรง 2 จุดเนี้ยที่มันห่างกัน5เซนนะครับทำไงต่อนะครับ ก็ ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อม 2 จุดนี้นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ได้เส้นแรกแล้วนะครับ ทีนี้ หลักการ คล้ายๆเดิมนะครับ เราจะหมุน ด้านกับจุดเนี้ยนะครับ ไปทีละครั้งทีละครั้งนะครับ ทีนี้ขนาดของมุมที่หมุนคำนวณจากอะไรครับ คำนวณจาก ผลรวมของมุมภายในนะครับ ทีนี้มันจะไม่ใช่180นะครับ สูตรผลรวมของมุมภายในก็คืออะไรครับ n ลบ2คูณด้วย180ใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อนี้คือ5ลบด้วย2นะครับ แล้วก็ คูณด้วย180ถูกไหมครับ เป็น540นะครับ เราจะหารด้วยอะไรครับ หารด้วยจำนวนด้านก็คือหารด้วยจำนวนมุม5มุมปุ๊บ หารด้วย5นะครับ ก็จะได้ขนาดของมุมที่จะหมุนก็คือ108องศานะครับ นั่นคือเราต้องหมุนด้านนี้ไปทีละ108องศานะครับ ลองดูนะครับ เริ่มเลย ดับเบิลคลิกที่จุดนี้เพื่อสร้างจุดหมุนนะครับปุ๊บ แล้วก็คลิกเส้นคลิก จุดนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุนนะครับ มันจะจำค่าจากข้อก่อนหน้านะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น108องศานะครับเห็นไหมครับ ได้อันแรกแล้ว ต่อไป ก็มาที่จุดนี้ครับ คือใช้จุดไอ้ตรงที่ได้เมื่อกี้ เปลี่ยนจุดหมุนปุ๊บ เลือก เส้น เลือก จุด แล้วก็ไปที่การแปลงเลือก หมุนนะครับมันจะจำมุมค่าเดิมเห็นไหมครับปุ๊บเนี่ย คือมันต้องพอดีกันครับ เพราะว่าถ้าไม่พอดีกันรูปมันจะไม่มาจบที่จุดเดิมนะมันจะไม่เป็นรูปห้าเหลี่ยมพอดีนะครับต่อไป เปลี่ยนจุดหมุนใหม่ปุ๊บ เลือกเส้น เลือกจุด ไปที่การแปลงเลือกเมนูหมุน เห็นไหมครับ ปุ๊บ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายอาจจะลากเชื่อมกันก็ได้เลยก็ได้นะครับปุ๊บได้แล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าที่ยาวด้านละ5นะครับเหมือนเดิมครับ ถ้าเราต้องการเช็คขนาดว่ามัน5เซนจริงหรือเปล่าเราก็ จิ้มสักเส้นหนึ่งก็ได้ปุ๊บ แล้วก็เลือกการวัด ความยาวเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะยาว 5เซน ตามที่ต้องการเลยนะครับ เราซ่อนป้ายนะครับโอเค โอเคนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการสร้างรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะครับ มันจะต่างกันนิดนึงคือด้านซ้ายมันเหมือนกับการแบ่งเค้กครับ เราใช้มุมที่จุดศูนย์กลางคือ 360 องศาหารด้านเลยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะใช้มุมผลรวมภายในแล้วก็หารด้วยจำนวนมุมนะครับโอเคเนาะ อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ลองไปดูแปดเหลี่ยมที่นี่แปดเหลี่ยมปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสร้างคร่าวๆก็เอาวงกลมมาช่วยนะครับปึ๊บสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วก็ซ่อนจุดนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวขยับมานิดหนึ่งเพื่อความสวยงามนะครับ หลักการเหมือนเดิมคือเราจะเอาจุดยอดทั้ง 8 มาอยู่บนเส้นรอบวงนะครับ แล้วก็ปักจุดแรกลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะหมุนนะครับ ทีนี้ขนาดของมุมที่จะหมุนนะครับ ก็คำนวณจากอะไรครับ 360 องศาหารด้วย 8 นะครับ เหมือนกับเราแบ่งเค้กเป็น 8 ชิ้นนะครับ มันก็จะเป็นขนาดมุม 45 องศานะครับเริ่มเลยนะกำหนดจุดหมุนนะครับ ดับเบิลคลิกตรงกลางนะครับ เหมือนปักวงเวียน แล้วก็จิ้มที่จุดแรกนะครับ เลือกการแปลง หมุน แล้วก็เปลี่ยนขนาดของมุมเป็น 45 นะครับ โอเค ปึ๊บได้จุดแรกแล้วนะครับ เราจะต้องหมุนทั้งหมด 7 ครั้งนะครับก็ไปที่การแปลงหมุนอีกรอบหนึ่งนะมันจำค่าเดิมให้เราแล้วนะครับ คลิกหมุน การแปลง หมุน แล้วก็คลิกหมุนนะครับ การแปลง หมุน คลิกหมุนนะครับ การแปลง หมุน คลิกหมุน คลิกไปเรื่อยๆครั้งสุดท้ายครับ การแปลง หมุน คลิกหมุนนะครับโอเค เราก็จะได้จุด 8 จุดบนเส้นรอบวงแล้วนะครับ มันก็จะระยะเท่ากันหมดเลยนะครับ ซ่อนจุดตรงกลางสิเพื่อความสวยงามนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดทั้ง 8 นี้ก็ใช้เมนูตรงนี้แหละนะครับเครื่องมือรูปหลายเหลี่ยมนี่แหละง่ายดีนะครับ ก็จิ้ม จริงๆจิ้มจุดไหนก็ได้นะครับ เริ่มเลยปึ๊บ จุดยอดทั้ง 8 จุดเริ่มเลยปึ๊บ ไปจนครบทั้ง 8 นั่นแหละนะครับ เริ่มจุดไหน จบจุดนั้นนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ได้รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านะครับ โอเคแล้วก็ซ่อนเส้นรอบวงลงไปนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปนี้ก็ สามารถหมุนไปมาได้นะครับ ตามที่เราต้องการเอาไปใช้งานเลยนะครับ โอเคนะ อันนี้คือรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่าคร่าวๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการสร้างโดยฟิกว่าให้มันยาวด้านละ5ก็คำคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับข้อก่อนหน้าคือ เราก็ต้องสร้าง จุด 1 จุดก่อนนะครับ แล้วก็ทำไงครับ เลือกการแปลงแล้วก็เลื่อน ไปทางขวา 5 เซน โอเค เพื่อให้ 5 เซนก็ต้องเปลี่ยนมุมเป็น0องศาด้วยนะครับไปด้านขวา เพื่อให้ได้ด้านแรกก่อน โอเคไหมครับ ต่อไปก็ทำไงครับ เราก็ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด 2 จุดนี้ ปึ๊บ ปุ๊บอย่างนี้นะครับได้ด้านแรกแล้วทีนี้หลักการเดิมคือ เราจะหมุนด้านกับหมุนจุดตรงนี้นะครับรอบจุด หมุนตรงเนี้ย ทีนี้ขนาดของมุมที่จะหมุนคำนวณจากอะไรนะครับ คำนวณจาก ผลรวมของมุมภายในก็คือ n ลบ2นะครับอันนี้แปดเหลี่ยมใช่ไหมก็เป็น8ลบ2คูณด้วย180นะครับฉะนั้นรูปแปดเหลี่ยมเนี่ยมุมภายในผลรวมก็คือจะได้1080องศานะครับ ก็ให้เราหารด้วยอะไรครับหารด้วย8เห็นไหมครับ ก็แสดงว่ามุมแต่ละมุมคือจะมีขนาด135องศานะครับเราจะหมุนด้วยมุมขนาดนี้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับ กำหนดจุดหมุนนะครับดับเบิลคลิกลงไปนะครับแล้วก็คลิกเส้นคลิก จุด เลือกการแปลง หมุนแล้วก็เลือกมุมเป็น135นะครับเปลี่ยน ปึ๊บเห็นไหมครับก็จะได้ด้านแรกแล้วนะครับต่อไปเปลี่ยนจุดหมุนดับเบิลคลิกนะครับ การแปล เลือกเส้นก่อนนะครับเลือกเส้นเลือก จุดไปที่การแปลงแล้วก็ หมุนนะครับเห็นไหมครับมันจะจำค่าเดิมแล้ว เราทำไปจนครบทั้ง8ด้านนะครับ คลิกจุด คลิก เปลี่ยนจุดหมุนก่อนนะครับเปลี่ยนจุดหมุนดับเบิลคลิกก่อนปุ๊บแล้วก็ คลิกเส้นคลิกจุดนะครับแล้วก็การแปลง หมุนนะครับเนี่ยรูปมันก็จะเป็นสัดส่วนแบบการเอียงไปพอดีเลย เปลี่ยนจุดหมุนครับดับเบิลคลิก คลิกจุด คลิกเส้นคลิกจุดนะครับแล้วก็เลือกการแปลงแล้วก็ หมุนนะครับ อันนี้จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า8ด้าน ทำไปเรื่อยๆ โอเคครับแล้วก็เปลี่ยนจุดหมุนอีกปุ๊บคลิกเส้นคลิกจุด การแปลงหมุน โอเค ครบหรือยังด้านสุดท้ายก็ลากเชื่อมเลยก็ได้เอาส่วนที่ตรงลากเชื่อมเลย ปุ๊บ โอเคไหมครับอันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือรูป แปดเหลี่ยมด้านเท่าที่ยาวด้านละ5นะครับ ยาวด้านละ5เซน เดี๋ยวลองเลื่อนขึ้นไปเปรียบเทียบกันที่กับรูปด้านซ้าย ด้านซ้ายเราสร้างแบบแรนดอมนะครับไม่ได้ฟิกว่ายาวเท่าไหร่นะครับลองเช็คซิว่ามัน5เซนจริงหรือเปล่าลองจิ้มด้านด้านหนึ่งมาปุ๊บแล้วก็ไปที่การวัด ก็ความยาวเห็นไหมครับเนี่ยก็จะได้ความยาวคือเท่าไหร่ครับ5เซนตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือก็ไอเดียของการสร้างรูป n เหลี่ยมด้านเท่านะครับ ก็มี3เหลี่ยม5เหลี่ยม8เหลี่ยมนะครับก็จะให้เห็นว่าแนวคิดในการสร้างมันก็ใช้มุมภายในนะครับมาช่วยนะครับนะก็ถ้าเราเข้าใจ3รูปเนี้ยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมหรือ6เหลี่ยม7เหลี่ยมก็คล้ายๆกันนะครับ9เหลี่ยมก็คล้ายๆกันก็ไม่ ได้ต่างจากนี้แล้วนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ไอเดียในการสร้างที่ดีกับเรานะครับก็ลองไปประยุกต์ในการใช้งานดูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ